รู้ไหมว่าเพลงที่ทุกคนเต้นกันแบบนี้
ล้างที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดา
จริงๆ แล้วเป็น REMIX ที่ร้องช้ากว่าต้นฉบับ
ล้างที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดา
เพลงนี้ชื่อเพลงธรรมดาจาก DimondMQT ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมียอดวิวมากถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านวิวใน YouTube และเผยแพร่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเพลงเวอร์ชันที่ทุกคนเต้นกันอยู่มันเป็น REMIX จาก ดี เจ ที่ชื่อว่า King Dragon ครับ เขาเปลี่ยนเพลงฮิปฮอปสุดชิลให้กลายมาเป็นเพลงแดนซ์สุดตื๊ดโดยการทำให้ร้องช้าลงกว่าเดิม
ตอนนี้ feel กำลังดี
ฟังไม่ผิดครับ ร้องช้าลงกว่าเดิม เพราะว่าในฉบับ REMIX ของ ดี เจ King Dragon เนี่ยมันมีความเร็วที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บี พี เอ็ม
ล้างที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดา
ในขณะที่ต้นฉบับของ Diamond เนี่ยมีความเร็วที่ เก้าสิบแปด บี พี เอ็ม ครับ
ล้างที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดา
ซึ่งฟังดูเผินๆเนี่ยก็เหมือน REMIX มันจะเร็วกว่าเท่าตัวเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะท่อนร้องที่ร้องว่า
ล้างที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น star
ในเวอร์ชันต้นฉบับ Diamond ร้องอยู่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บี พี เอ็ม หรือ สอง เท่าของ beat เลยครับ
กูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น star กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยา
ถ้าลองเอามาฟังเทียบกันก็จะสังเกตได้ว่ามันร้องช้ากว่าต้นฉบับมากๆ
กูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น star กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยา
ถือเป็นอีกเพลงที่ประสบความสำเร็จเมื่อเอามาร้องให้ช้าลง
เพื่อนกูมีไปมอเตอร์ไซค์ก็ปิด
เหมือนกรณีของเพลง
เลิกกักแล้ว
cover version ของ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี